สวัสดีครับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอการแนะนำวิธีการใช้ระบบสำรวจแววนะครับ ความสามารถพิเศษของนักเรียน เมื่อเข้าลิงก์มาแล้วนะครับ ก็จะมาโผล่ที่หน้าท้องฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มหนึ่งนะครับที่เขียนว่านักเรียนนะครับ ขอให้นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ เข้ามาที่ปุ่มนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ จะขึ้นเป็นให้เข้าสู่ระบบนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ให้ใส่เลขบัตรประจำตัว ประชาชนของนักเรียนนะครับ ส่วนรหัสผ่านนะครับ ให้ใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ระบบก็จะมีข้อมูลทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นข้อมูลของนักเรียน แล้วก็ทางขวามือนะครับ เราจะทำการทดสอบวัดแววความสามารถนะครับ เบื้องต้นครั้งที่หนึ่งก่อน นะครับ โดยปุ่มสีเหลืองเนี่ยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมีการวัดแววครั้งที่สองนะครับ เป็นวัดแววเฉพาะด้านนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นวัดแววขั้นต้นก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ ทีนี้ไอ้ตัววัดแววเบื้องต้นมันมีผลอะไรนะครับ อ่ามันจะมีผลกับ ด้านที่สนใจนะครับ หรือด้านที่ถนัดเป็นพิเศษนะครับ เมื่อกดบันทึกแล้วนะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วกลับไปที่หน้าแรกครับ ทีนี้นะครับ เมื่อนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ ได้ลองวัดแววนักเรียนดูนะครับ แล้วผลปรากฏว่ามันขึ้นเป็นสีเทาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคลิกอะไรไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เกิด จากที่ว่า นักเรียนอาจจะยังมี ยังไม่มีความสนใจทางด้านใดเป็นพิเศษนะครับอาจจะไม่มี ความถนัดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าเพิ่งกดดันนักเรียนนะครับ ไว้ปีหน้านะครับ ค่อยทดสอบใหม่ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูกรณีที่ว่าวัดแววแล้วมันมีความถนัดขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีสว่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจะเห็นว่าความสนใจนะแต่ละด้านนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาถนัดอยู่สามด้านก็คือภาษา วิทย์ แล้วก็ศิลปะ ยังไงเดี๋ยวรบกวนนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ เข้าไปทดสอบความถนัดในแต่ละด้านให้ครบทุกด้านด้วยนะครับ โดยที่ว่า เมื่อทดสอบนะครับก็จะได้ดาวมาครับครับ เมื่อ กรอกครบแล้วนะครับ ก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็รอดูผลนะครับว่าได้กี่ดาว ทีนี้ จากที่ทดสอบตัวอย่างไปนะครับนักเรียนมีความถนัดด้านภาษานะครับ ทั้งหมดสามดาวก็คือหนึ่งนะครับ ดาวสีเหลืองนะครับก็คือ ทำตอบคำถามได้ผ่านเกณฑ์นะครับ เกณฑ์ของเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีความชอบความสนใจนะครับ จะเป็นดาวสีแดง ส่วนดาวสีชมพูนะครับ ก็มีความสามารถเฉพาะด้านนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวอย่างจะเหลืออยู่วิทย์กับศิลปะยังไงก็ถ้าเป็นของผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ก็อย่าลืมกรอกให้ครบด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อกรอกครบแล้วเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ในการกรอก การวัดแววนะครับขอขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับ ที่เข้ามาดูการ แนะนำวิธีการกรอกการวัดแววนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ